มาแล้วนะครับ นี่ครับ ทุเรียนฟรีนะครับ แจกฟรีนะครับ วันเกิดจากเพจนี่เลยนะครับ ทุเรียนชบานะครับ แกนะ แกะ
สามลูก
สามลูกเอาขึ้นตาชั่ง
ไม่พันอะไร
หนึ่ง สอง สามสามลูกเอาขึ้นตาชั่ง
ลูก
สามลูก อันนี้นะครับ
ไม่ได้พัน
แจกฟรีนะครับแจกฟรีแต่ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะครับเพราะไม่เก่งเรื่องสายพันธุ์ นี่เลยนะครับเอามาชั่งดูนะครับ อันนี้เป็นการแจกฟรีเนื่องจากวันเกิดนะครับได้มา3ลูกนะครับนี่เลยนะครับ
3 กิโล
น้ำหนัก3ลูก3โลประมาณ3โล 3 3โล3ย่อมๆนะครับนี่ครับ3โล3ย่อมๆนะครับตกลูกละ
นี่
กิโลนิดๆนะครับ
อืม
นี่ครับตกลูกละกิโลนิดๆนะครับ
อันนี้ลูกเล็ก
นี่ลูกเล็ก แล้วก็2ลูกนี้พอๆกันนะครับ นะครับ ลูกเล็กนี่น่าจะประมาณสัก กิโลหนึ่งอันนี้ก็กิโลนิดๆนิดๆครับเฉลี่ยกันไปนะครับเห็นไหมครับ3ลูกก็3โล3ขีดแต่สายพันธุ์นี้ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็ มารีวิวให้เพจเขานะครับแจก จริงนะครับนี่เลยนะครับ
สี่
แจกฟรีด้วยนะครับ เสียค่าส่งไหม
79
79 บาทค่าส่งเฉยๆนะครับ
ของค่าส่ง
นี่ครับ ออกแต่ค่าส่งเฉยๆก็ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ durian นะครับ durian ชบา ภาษาไทยก็ทุเรียนชบาปลอดสารอร่อยปลอดภัยจากเพจนี้เลยนะครับเพจนี้เลย ขอบคุณมากๆเลยนะครับเนี่ยที่ได้ของ มาให้นะครับออกแต่ค่าส่งก็พอนะครับ เนี่ยติดสติกเกอร์ ชบารีสอร์ทนะครับเห็นไหมครับ ครับติดสติกเกอร์ชบารีสอร์ท โอเคนะครับตามนี้เลยนะครับ